สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ของลุงพลทุกคนแล้วก็ FC ของนางฟ้าทุกคนนะคะ วันนี้จะมาจัดไอ้หัวล้านสักหน่อยนะคะ ไอ้หัวล้านนะคะ วันวันไม่มีอะไรหรอกค่ะ นะ ไม่ไปฟ้องศาล ไม่ไปร้องเรียน เทศบาลกุดเรือคำก็มานั่งวิจารณ์องค์ปู่ พญานาคของเราว่า องค์ปู่พญานาคของเราเนี่ยพาเราพากอพะนะ คิดได้จังซี่ติดฮะ คิดได้จังซี่สิ ฮะ ถามจริงๆเหรอ สมองเนี่ยนะ เอาไปทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ ที่จะต้องมานั่งเพ่งเล็งองค์พญานาคเนี่ยพาเราพากอแบบไหนเหรอ ช่วยตอบหน่อยสิ นะ อิจฉาเขาหมด นะ กูถามหน่อย องค์พญานาคเนี้ยเกิดขึ้นมายังไง แล้วเมื่อก่อนนี้ใครเนี่ยที่ไปลำเยิบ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 วะ กูถามหน่อยสิ ทั้งมึงทั้งไอ้กากอะ ไปลำกันน่ะ เหรอ และมีหน้ามาบอกว่า องค์ปู่ปริจิตรพาเราพากอ องค์ปู่ปริจิตรกูไม่สมประกอบว่างั้น ทุกอย่าง ติเตียน บอกว่าสีที่เอามาทากับองค์ปู่ปริจิตรเหมือนสีแบบว่า สีเนี้ยเหมือนจะสีแบบทาแบบพวกมัคคาร่าสีที่ทาเปลือกตาของ ผู้หญิงอะไรประมาณเนี้ย คิดได้ไงวะ เฮ้ย เด็กศิลป์เว้ย เด็กเขามีความรู้ นะโหอิจฉาขนาดนั้นเลยเหรอ อิจฉาจนเอาองค์ปู่ปริจิตรกูมาบอกว่าองค์ปู่ปริจิตรกูผ่าเหล่าผากอว่างั้น ฮะไอหัวล้าน เกินไปแล้ว วันวันนี้ได้แต่โจมตีชาวบ้านเขาวันวันหนึ่งไม่ทำมาหาแดกอะไรเหรอกูถามหน่อย ทำมาหาแดกมั่งสิไม่ใช่มานั่งจุนแล้วก็มองมอนิเตอร์เขาเนี่ย ฮะ น้องเขาจะใช้สีอะไรเขาทาออกมาเขาสวย นะทาออกมาเขาก็สวย นะไปทำตัวอย่างมาให้ดูหน่อยสินะมานั่งติเตียนชาวบ้านเนี่ยเป็นยังไงอะเจ้าแม่อะไรน่ะ เจ้าแม่อะไรพญาทองอะเมื่อไหร่จะสร้างสักทีล่ะ35 ล้าน30 ล้านน่ะ มาทำสิไม่ได้มานั่งตำหนิเขาอยู่อย่างนี้ มานั่งพ่นไฟอยู่อย่างนี้มานั่งอิจฉาตาร้อนอยู่อย่างนี้ แหม มีการไปกระแซะกระแซะเขานะไปกระแซะช่างนะคะช่างศิลป์นะช่างปั้นนะคะ ว่าช่างปั้นน่ะ นะอาจจะชอบการ์ตูนญี่ปุ่น นะคิดดูแล้วกันนะคะ ทำไมเหรอเขาชอบการ์ตูนญี่ปุ่นนะบอกทำเป็นปั้นแล้วเหมือนแบบรูปการ์ตูนน่ะพาเราพากอไม่เคยเห็นพญานาคแบบนี้ไอ้ควาย มันมีแค่นี้จริงๆเลยนะบอกตรงเลยนะ อิจฉาเขา ถามหน่อยสิเปลือกทาบอกว่าทาสีมัคคาร่า ถามหน่อยคนที่ปั้นคนแรกคือใคร คนที่ปั้นลูกตาปั้นหัวปั้นตัว ขององค์ปู่ปริจิตร ช่างปั้นคนแรกคือใคร ไม่ใช่มาจากวัดโคกอีแซะหรือ ถามหน่อยสิ คนที่ปั้นคนแรก มาจากวัดโคกอีแซะ แต่น้องๆ3คนที่เขามาปั้นเนี่ยช่างปั้นเนี่ย เข้ามาทำต่อจากพวก วัดโคกอีแซะไง นะ ไอ้หัวล้าน มีสมองหรือเปล่ามานั่งแซะเขาเนี่ยอ๋อหมดปัญญาหาแดกแล้วหมดปัญญาที่จะเอาคอนเทนต์แล้วก็เลยไปนั่งติเตียนองค์ปู่ปริจิตรว่าผ่าเหล่าผ่ากอสีก็เป็นสีที่ไม่เหมือนคนอื่นเป็นสีพญานาคที่เป็นสีแบบว่าเหมือนสีเอาแบบ เอาไปทาหน้าสีมัคคาร่าสีอาชโด เฮ้ยถามจริงๆเถอะ รู้ขนาดสีอย่างเงี้ยน่ะ แกเองก็ไปทาให้เมียเองอะเมียน้อยเองอะนะหัวล้าน นะก็ลองเอาสีอันนี้เนี่ยไปทาให้อีหมาดำดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ลองไปทาดูซิ มานั่งติเตียนเขาอยู่อย่างเงี้ย นะว่างงานจัดนะพวกมึงเนี่ยพอกันหมดเลยอีรูลงรูหลวม นะทุกตัว ที่ออกมากันแน่กันแหนเขาเนี่ย องค์ปู่พญานาคเป็นยังไงล่ะวันนี้เห็นคนมาสักการะบูชาเยอะแยะไปหมด FC ทั่วอาณาจักรมาเยอะมาก ทนไม่ได้ ต้องออกมานั่งไลฟ์สดประจานองค์ปู่ปริจิตรของเราว่าองค์ปู่ปริจิตรพาเราพากอการทำ ลำตัวก็เหมือนการ์ตูน หาว่าช่างปั้นเนี่ยคงจะชอบการ์ตูนมากนี่คือสันดานของมึงใช่ไหมกูถามหน่อย ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะหัวล้าน ฮะ น้องเขาปั้นสวยเขามีความสามารถ แต่มีแต่พวกมึง ที่พยายามจะโจมตีเขาพยายามจะโจมตีอะไรก็ได้ที่ไปกระทบกับลุงพล นี่คือสันดานของพวกมึง องค์ปู่ปริจิตรของพวกเราชาว FC ทุกคนสวยสง่าผ่าเผยอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปชอบการ์ตูนญี่ปุ่นหรอกและจะปั้นออกมาเนี่ยเป็นการ์ตูน นะแล้วก็ไม่ได้ผ่าเหล่าผ่ากอเหมือนที่มึงพูดไอ้หัวล้าน มึงเนี่ยมีความอิจฉาหมดคอนเทนต์ หมดทำมาหาแดก ก็เลยจะต้องมาเกาะองค์ปู่ของพวกกู พยายามที่จะตำหนิอะไรก็ได้ จะให้พวกกูเกิดอารมณ์และมึงจะได้มีคอนเทนต์ต่อกูก็รู้ แต่กูก็อยากจะด่าไง ใช่ไหมคนอย่างมึงเนี่ยมันสิ้นคิด ก็อดไม่ได้นะ FC นะ แหมอุ้ยองค์พญานาคของมึงเนี่ยรู้สึกว่าองค์พญานาคผิด ทุกองค์ไม่เหมือนแบบนี้องค์นี้รู้สึกว่าจะผ่าเหล่าผ่ากอ มีทาสีเปลือกตาเหมือนแบบทาเอา อายแชโดว์มาทาเหมือนแบบของผู้หญิงอะนะทาเป็นสีของเหมือนอายไลเนอร์อะไรอย่างเงี้ยเอามาทา แล้วก็ไปดูถูกช่างปั้นว่าช่างปั้นอาจจะชอบการ์ตูนญี่ปุ่น คิดดูแล้วกันนะสมองอะนะ คิดได้แค่นี้จริงๆเลย ไปพัฒนาใหม่นะคะ ไปพัฒนาใหม่นะคะ ฮะ ไม่ใช่มานั่งตำหนิติเตียนเขาเนี่ย นู่นน่ะ ไปดูแลเจ้าย่าอะไรนู่นแหละ เจ้าย่าอะไรนะ เจ้าย่าละพือทองมึงอะ รีบไปสร้างนะ รีบไปเปิดรับบริจาคให้ได้30 ล้านนะ จะได้เอาเงินตรงนี้ไปยัดใส่กระเป๋าแล้วก็ไปแบ่งใส่กระเป๋าด้วยกันนะ มันจะดีกว่าหรือเปล่า ฮะ ดีกว่าหรือเปล่าที่จะมานั่งตำหนิติเตียนคนอื่นเขาเนี่ย มานั่งตำหนิติเตียนอิจฉา อุ้ยชัยพล เราอิจฉามันเราจะต้องเล่นมันให้ถึงที่สุด นะ เอาทุกอย่างเอาทุกเรื่อง อะไรที่เป็นประเด็นมึงเอาเข้ามาหมด สุดยอดจริงๆนะคนอย่างมึงเนี่ยนะ หัวไม่มีขน ติเตียน พอกับอีรูหลวม อีรูหลวมก็ไม่มีจรรยาบรรณ คิดแต่เรื่องอกุติอกุศล มันก็พอกับมึง จริงๆเนี่ยมึงสองคนนะ อีรูหลวมกับมึงมันน่าจะมัดผูกไปเลยนะ แต่งงานซ้ำกันไปเลย กูว่ามันจะเหมาะสมมากเลยนะ จริงๆนะ ไม่ใช่มานั่งติเตียนองค์ปู่ปริจิตรของพวกกู องค์ปู่ปริจิตรของกูสวยสง่า สีเหลืองอร่าม สีก็สวย สีทองผ่องอำไพ นะ อิจฉา อิจฉาที่ช่างปั้นเนี่ย ปั้นออกมาสวย พอเขาทาสีที่เปลือกตา ก็ว่าเขาว่า เหมือนสีอายไลเนอร์ที่ทาให้กับผู้หญิง นี่คือสันดานมึงใช่ไหมไอ้หัวล้าน นะ เงียบได้แล้ว เงียบได้เงียบนะ ไม่ต้องอิจฉาแล้วไม่ต้องเอามาทำคอนเทนต์หรอก คอนเทนต์บาปๆแบบนี้ ไปหากินที่อื่นไป ชิวๆ